สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมนะครับพงษ์จินดาหาเงินออนไลน์ วันนี้จะมา นำเสนอวิธีการเช็ค สถานะสินค้าที่เราจะหลังจากที่เราสั่งซื้อสินค้าให้ลูกค้า เมื่อลูกค้าสอบถามนะครับ เราก็ต้องหาเลขสถานะ ก่อนอื่นก็ฝาก รหัสของผมนะครับ ห้าหกสี่แปดสี่ พงษ์จินดานะครับ ก็ฝาก โหลดแอปติดตั้งแล้วก็ใช้รหัสแนะนำ อันดับแรกก็เข้าไปที่แอป YouPick เลยครับ นะครับ เมื่อเข้าไป ปกติแล้วมันจะ มาที่หน้าแรก สินค้าให้ไปที่ตรงกลาง YouPicker ตัวล่างเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ตัวชี้เมาส์เพราะมันอืด ทำงานหนักก็เลย ไม่ได้ใช้นะครับ ติ๊กไปที่ตรงกลาง แล้วก็จัดการคำสั่งซื้อแถวนี้นะครับ ซ้ายมือสุด จัดการคำสั่งซื้อ ติ๊กไปที่จัดการคำสั่งซื้อ แล้วก็ เลือกสินค้า เลือกสินค้าที่เราต้องการ จะเช็คสถานะ เนี่ยครับ จะเห็นว่าผมขายหลายๆอย่างนะครับ ที่กดน้ำ เก้าอี้ รองเท้า ไฟโคมไฟโซล่าโต๊ะ ที่กดน้ำ เดี๋ยวมันกำลังโหลดอีก โต๊ะนี่ขายไปหลายตัว รองเท้า โคมไฟโซล่า โคมไฟโซล่า เก้าอี้ไม้ หลายๆอย่างครับ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะให้ดูตัวไหนดี ก็ไม่ได้ขออนุญาตลูกค้าไว้ เดี๋ยวขอเอาเป็นของเพื่อนก็แล้วกันนะครับ ยังเลื่อนมาหาไม่เจอ วันนี้ขายไปได้กี่ชิ้นไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวย้อนกลับจะให้ดู เนี่ยครับ แม้แต่จักรยานผมก็ขายนะครับ เปอร์เซ็นต์ดี ห้าสิบ บาท คอมมิชชั่นแผง คอมมิชชั่นราคาดีครับ ที่ฉีดล้างรถก็คอมดีนะครับ เจ็ดสิบเก้า บาท อย่างนี้เป็นต้น รองเท้าที่กดน้ำสว่าน ก็ขายมันทุกอย่างครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย สำหรับที่ท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะดูตัวนี้ของเพื่อนนะครับ ไม่ขอละ ขอดูเลยละ ตัวกล้องอินฟราเรดตัวนี้นะครับ ไอ้กล้อง วงจรปิดอินฟราเรด รักษาความปลอดภัย กดเข้าไปนะครับ ไม่ต้องไปดูชื่อเขากับนี่ก็ดูที่ติดตามพัสดุคือตรงนี้ ตรงกลางๆเนี่ยนะครับ เห็นหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้เปิดเมาส์ชี้ขออภัยวันนี้มันอืด เลยยังไม่ได้เปิด น่าจะอ่านเห็นนะครับ ติ๊กเข้าไปที่ติดตามพัสดุ ด้านบนสุดเราก็จะเห็นนะครับ จะได้รับภายใน สิบสองถึงสิบห้า มกราอย่างนี้ และก็จัดส่งโดย Flash Express หมายเลขพัสดุเราก็ติ๊กไปที่หมายเลขพัสดุหนึ่งที เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกแล้ว เราก็สามารถนำหมายเลขพัสดุตัวนี้ไปหากับ บริษัท Flash Express หรือบางร้านบางสินค้าเขาส่งด้วยเคอรี่ เราก็ คัดลอกอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ ย่อหน้าลง ไปที่ Flash Express แล้วก็ กดไปต้นอะไร ไอ ดี ตรวจเช็คพัสดุ เราตัวเมื่อกี้มันก็จะขึ้นว่า เราก็กดวางเข้าไป แล้วก็กดค้นหา ตอนนี้ ก็คือ แฟลชยังไม่ได้เข้าไปรับสินค้านะครับ สถานะก็เลยยังไม่ขึ้น ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรมากมาย อย่างตัวนี้เขาก็กำหนดเวลานะครับ สิบสองถึงสิบห้า มกรา หมายเลขพัสดุจัดส่งโดยแฟลช ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีเบอร์โทรลูกค้า เทคนิค ที่เราจะนำ ไปให้ ลูกค้าดู วันนี้ผมขายของได้ มูลค่ารวม สี่พันสี่ สี่พันสี่ร้อยหก สี่พันหกร้อย ได้คำมดคอมมิชชั่น สองร้อยสี่สิบเอ็ด ขณะที่ถ่ายคลิปอยู่ สองทุ่มนะครับ สองทุ่มสิบเจ็ด ก็ยังยังขายต่อได้ไม่เยอะแต่ได้ค่าขนมค่ากับข้าวนะครับ สองร้อย กว่าบาท ก็ยังไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ แต่ว่าทำใหม่ เพิ่งจะทำนะครับ ก็ ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนรายได้โดยประมาณตัว สี่สี่เก้าเนี่ย สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย มันไม่อัพมา สอง วันแล้ว ปกติผมน่าจะได้ประมาณ ห้าพัน กว่าแล้วครับ ก็ไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันอังคารคืนนี้ ยูพิกจะทำการโอนเงินให้ประมาณ เวลาตีสามก็คือเป็นพรุ่งนี้วันพุธนะครับ ประมาณพรุ่งนี้ ก็ภายในคืนนี้แหละครับ ก็จ่ายทุกอาทิตย์นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำ ก็ลงมือได้นะครับ ก็ ท่านที่เข้าชมคลิปใหม่ก็ฝาก รหัสนะครับ โหลดแอปมาติดตั้ง วิธีการโหลดวิธีการติดตั้งผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ โหลดแอปติดตั้งติดตั้ง สมัครใช้งานสมัครโดย Facebook โดย ไลน์ โดยเบอร์โทรใช้เฟซดีกว่านะครับ ง่ายกว่า แล้วก็รหัสแนะนำก็ฝากไว้ด้วย ห้าหกสี่แปดสี่ นะครับ ก็โอเคนะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้เข้าที่ เนี่ยครับ แล้วก็ ไปเลื่อนดู จะดู สินค้าชิ้นไหน แล้วก็กดเข้าไปดู เมื่อเห็นเราก็คัดลอกเอาหมายเลขนั้น ไปให้ลูกค้า เช็คสถานะ tracking ได้ นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดช่อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องพงจินดาหาเงินออนไลน์สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เช้ากินหรือบ่ขนม